ทันทีที่มีข่าวประกาศกฎอัยการศึกจากประเทศเกาหลี คนทั่วโลกนี่ตกตะลึง ตกตะลึงมากยิ่งกว่าคนในเกาหลีอีก เกาหลีจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เกาหลีจะกลับมาเหมือนเดิมไหม สรุปแล้วเนี่ย คืนวันที่สามจนข้ามมาวันที่สี่ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เกิดอะไรขึ้นกับเกาหลีกันแน่ และมันเคยเกิดแบบนี้มาก่อนไหมในอดีต แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง Hroyrang สตูดิโอ ภูมิใจเสนอ สลัดเน่าเล่าข่าว บายลุงศักดิ์บอกเลยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยถ้าใครนอนเร็วเนี่ยรับรองตื่นมานี่งงตาแตกแน่นอน เพราะว่าในเวลากลางดึกของประเทศไทย แล้วก็ดึกกว่าเนี่ยของเกาหลี นายยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ได้ประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็สถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศ โดยไม่มีการบอกกล่าวใครมาก่อนเลย เนื้อหาหลักๆก็คือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศกฎอัยการศึก ป้องกันภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ ภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ เอิมอะไรวะ เกาหลีเหนือเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้แล้วเหรอ ทั้งนอกประเทศและในประเทศ หลายคนพอมีการประกาศออกมาแรกๆเนี่ยก็นึก เอ๊ะสงสัยเกาหลีเหนือกำลังจะมาตึงกำลังอยู่ชายแดน เรียกว่าเตรียมจะบุกเกาหลีใต้หรือเปล่าก็เลยโฟกัสไปอยู่ที่เกาหลีเหนือแน่นอน ซึ่งถ้าคิมจองอึนยังไม่ได้หลับนะตอนนั้นคิมจองอึนก็รู้สึกว่า อะไรของมึงวะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย คิมจองอึนบอกงงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกัน กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมึงประกาศกฎอัยการศึกทำไมวะไอ้เกาหลีใต้ เมื่อเวลาผ่านไปถึงรู้ว่าจุดประสงค์ในการประกาศกฎอัยการศึกมันคืออะไร สรุปแล้วเนี่ยมันคือเรื่องในประเทศ เพราะว่ามันมีถ้อยคำอยู่ประโยคนึงบอกว่าฝ่ายค้านเห็นใจเกาหลีเหนือมากเกินไป แล้วก็มีแนวโน้มจะบ่อนทำลายรัฐ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องประกาศกฎอัยการศึกเพื่อฟื้นฟูประเทศทำไปเนี่ยเพื่อปกป้องเสรีนิยมของเกาหลีใต้ ให้พ้นจากภัยคุกคามของเกาหลีเหนือ แล้วก็กำจัดภัยคุกคามที่จะมาต่อต้านอำนาจรัฐ ก็เอาตรงๆเลย หมายถึงฝ่ายค้านนี่แหละ ซึ่งประธานาธิบดีก็บอกว่าไม่ได้อยากทำเลยนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อประชาชนและก็ความมั่นคงของประเทศชาติเท่านั้น ซึ่งประเด็นนี้คนทั่วโลกก็มองว่าเฮ้ยมึงทำไปอ่ะเพื่อความมั่นคงของชาติและก็เพื่อประชาชนจริงหรือเปล่าวะคนในเกาหลีเองเนี่ยก็สงสัยเฮ้ยเอากูไปเกี่ยวแล้วเหรอเพราะช่วงเวลาเนี้ยรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นความขัดแย้งในการเมืองของเกาหลี เพราะว่าในระบบการปกครองของเกาหลีใต้เนี่ยมีประธานาธิบดี แล้วก็มีสภานิติบัญญัติก็คล้ายๆกับไทยนี่แหละ แต่ว่ามีจุดที่แตกต่างกันก็คือของเราเนี่ยเราเลือกสภานิติบัญญัติใช่ไหมแล้วก็ไปเลือกสสแล้วก็สสเนี่ยไปเลือกนายกอีกทีนึง ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยเขามีระบบเลือกประธานาธิบดีโดยตรง แล้วก็ค่อยมาเลือกสภานิติบัญญัติเนี่ยอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนายยุนซอกยอนเนี่ยเขาเคยเป็นอัยการ ซึ่งก็มีผลงานเด่นๆหลายอย่าง เรียกว่าผลงานเด่นในด้านการต่อต้านการคอร์รัปชันเคยสอบสวนคนใกล้ชิดอดีตประธานาธิบดีปักกึนเฮที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซัมซุงนั่นแหละปักกึนเฮเนี่ยเป็นคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยกับพวกทุนต่างๆเนี่ยมาเป็นร่างทรงเรียกว่าทำตามคำสั่งของพวกนายทุน ก็มีผลงานในการจัดการคดีใหญ่ เรียกว่าเป็นคนกำราบปราบประธานาธิบดีกันเลย แล้วยังไม่พอยังมีผลงานสอบสวน คนใกล้ตัวของอดีตประธานาธิบดีอีกคนนึงก็คือ อดีตประธานาธิบดีลีมยองบัก พูดง่ายๆคือสอยประธานาธิบดีที่ไม่โปร่งใสเนี่ยไปแล้วถึงสองคน เขาก็เลยได้รับการเลือกตั้ง ซึ่งเอาชนะคู่แข่งได้แบบฉิวเฉียดมาก แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำรัฐบาลไปโดยปริยาย ในขณะที่การเลือกตั้งทั่วไปล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ เขามีการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติกันก็คือเลือกตั้งสสนี่แหละ ปรากฏว่าพรรคฝั่งรัฐบาล People Power Party หรือว่า พี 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 ได้กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะว่าได้รับการเลือกตั้งมาแค่ หนึ่งร้อยแปด เสียงเท่านั้น ในขณะที่ฝ่ายค้าน Democratic Party หรือว่า ดี พี ได้เสียงข้างมากในสภาไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ทำให้เวลาที่จะออกนโยบายอะไรต่างๆออกมาเนี่ย จะทำนู่นจะทำนี่ จะอนุมัติงบประมาณอะไรต่างๆที่เป็นนโยบายของเจ้าของรัฐบาลเองเนี่ย ก็โดนสภาโหวตตก เรียกได้ว่าประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ย แทบจะไม่มีอำนาจอะไรอยู่ในมือแล้วว่าเป็นประธานาธิบดีแต่ตำแหน่งจะทำอะไรจะบริหารอะไรก็ไม่ได้ดังใจ เมื่อเป็นอย่างนี้ประชาชนก็เริ่มไม่ชอบเขาแล้ว ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ยก็มีแต่ข่าวข่าวที่ไม่ค่อยดีเขาประชาชนก็รู้สึกว่าเอ้าก็นึกว่าจะมาปราบคอร์รัปชันที่ไหนได้ มาคอร์รัปชันซะเองหรือเปล่าคนใกล้ชิดเนี่ยมีปัญหามากมาย โดยเฉพาะสตรีหมายเลขหนึ่งนี่นะ มีการรับกระเป๋าอย่างหรูๆคริสเตียนดีออร์แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับภรรยาของเขาเนี่ยเยอะมาก ดังนั้นทุกคนก็เลยสันนิษฐานกันว่าอ้าวไอ้ที่ประกาศกฎอัยการศึกอะไรเนี่ยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินคือการเรียกอำนาจเข้าหาตัวเองก็คือกำจัดพรรคฝ่ายค้านเพราะว่าเวลาประกาศกฎอัยการศึกอำนาจทั้งหมดมันจะกลับมาอยู่ที่ประธานาธิบดีแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าลองย้อนไปดูแถลงการที่เขาแถลงออกอากาศตอนที่มีการประกาศกฎอัยการศึกเขาพูดออกมาว่ามีส่วนหนึ่งในนั้นมีคนคอยขัดขวางการทำงานเพราะว่าโดนตัดงบประมาณต่างๆแล้วก็โยงเรื่องนี้ไปเข้ากับคอมมิวนิสต์งบที่จะใช้ป้องกันอาชญากรรมยาเสพติดแล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็กฎหมายด้านสาธารณสุขเนี่ยโดนตัดยับเลยการที่พวกคุณมาตัดงบประมาณแบบเนี้ยมันทำให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันหยุดชะงักเพราะเดี๋ยวประชาชนเนี่ยก็จะสับสนวุ่นวายเดี๋ยวประเทศเราเนี่ยก็จะกลายเป็นศูนย์รวมแห่งการคอร์รัปชันรวมถึงเป็นศูนย์รวมของยาเสพติดเป็นแหล่งรวมอาชญากรส่งผลให้ไม่มีความปลอดภัยในที่สาธารณะก็เพราะว่าพรรคส้มเอ้ยไม่ใช่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยมาตัดงบของฉันผมเลยปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนั้นไม่ได้ผมก็เลยต้องประกาศกฎอัยการศึกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะว่าความนิยมในตัวเขาเนี่ยมันลดลงลดลงเรื่อยๆเนื่องจากมันมีข่าวลือออกมาว่า ประธานาธิบดียุนคนเนี้ยก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากร่างทรงเหมือนกัน โอ้เกาหลีนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเหมือนกันวะ ซึ่งเกาหลีใต้คนเกาหลีใต้เขาก็เลยแดจาวูเลยโอ้ภาพนั้นมันย้อนกลับมาอีกแล้ว ภาพของพักคึนเฮเคยร่างทรงครองประเทศมาแล้วรอบนึง รอบนี้จะเอาอีกเหรอ แล้วยังไม่พอนี่ไง มันมีข่าวอื้อฉาวของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเมียประธานาธิบดีอีกคิมคอนฮีว่าเมียประธานาธิบดีเนี่ยรับสินบน รับสินบนเป็นกระเป๋าหรูๆสร้อยคอหรูๆแล้วก็ยังมีความคลุมเครือไปอยู่เบื้องหลังหุ้นอีกตัวหนึ่งซึ่งทั้งหมดนี้เมียประธานาธิบดีบอกว่าไม่จริงไม่จริงฉันไม่เกี่ยวมันเป็นข่าวลือซึ่งประชาชนบอกว่าอ้าวถ้ามันไม่เกี่ยวเนี่ยก็ให้ ตั้งคณะกรรมการเนี่ยมาตรวจสอบเมียของประธานาธิบดีสิซึ่งประธานาธิบดีเนี่ยเอาอยากจะให้ตรวจสอบใช่ไหมก็ตั้งคนของตัวเองแล้วก็มีความคุ้นเคยกับตัวเองมาตรวจสอบเมียของตัวเองสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คนตรวจสอบแม่งก็คือพวกเดียวกันแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคล้ายๆประเทศไหนวะแถวๆเนี้ยยิ่งตรวจสอบยิ่งงงยิ่งมึนยิ่งชี้แจงก็ยิ่งมึนประชาชนก็ไม่พอใจหนักขึ้นจากเดิมเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยชอบหน้าสุภาพหน้าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนี้อยู่แล้วเพราะว่าก็มีข่าวทางลบอยู่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องไอ้รับสินบนนี่อีกเพราะว่ามีข่าวเนี่ยเมียประธานาธิบดีเนี่ยปลอมแปลงเอกสารวิชาชีพมีลอกข้อสอบเอ้ยคล้ายๆใครวะแคลิฟอร์เนียหรือเปล่าเมียประธานาธิบดีเนี่ย <laughs> แล้วก็มีลอกวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกด้วยโอ้ยแคลิฟอร์เนียซิตี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเมียประธานาธิบดีเกาหลีเนี่ยรู้จักหมอเกตเปล่าเรียกว่านอกจากมีเรื่องโกหกแล้วยังมีเรื่องรับสินบนอีกโอ้โหตอนเรียนจุฬาลอกข้อสอบเอ้ยไม่ใช่เกาหลีไม่มีจุฬาก็เลยทำให้คนเขาไม่ชอบทั้งเมียแล้วก็ไม่ชอบทั้งผัวไปเลยเรื่องนี้คนก็เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมึงจะมาประกาศกฎอัยการศึกอะไรวะประเทศเกาหลีเนี่ยเขาไม่มีกฎอัยการศึกมาตั้งนานแล้วสรุปแล้วเนี่ยขัดขวางการปกครองหรือว่าทำตัวไม่ดีเนี่ยจนประชาชนเนี่ยเขาไม่เชื่อถือประชาชนก็เลยเอาอำนาจไปให้ฝ่ายค้านแล้วฝ่ายค้านเนี่ยก็เลยมาโหวตขัดขวางนโยบายต่างๆเนี่ยให้ประธานาธิบดีเนี่ยไม่มีอำนาจไงเขาเรียกว่าใช้สภาจัดการกันเองก็หมายถึงว่าถ้าเกิดมีการประกาศกฎอัยการศึกจริงๆถ้าสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีมาตรการต่างๆเนี่ยตามออกมาก็ต้องมีอธิบายเพิ่มว่ากฎอัยการศึกคืออะไรสถานการณ์ฉุกเฉินคืออะไรหลักๆเนี่ยก็คือห้ามทำกิจกรรมกับการเมืองทั้งหมดก็หมายความว่าห้ามออกมาชุมนุมห้ามออกมาประท้วงเด็ดขาดเพราะถ้าอย่างนั้นน่ะตำรวจทหารเนี่ยสามารถชาร์จได้เลยรวมถึงห้ามทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต่อต้านหรือว่ามีแนวทางที่จะมาล้มล้างระบบการปกครองประชาธิปไตยเช่นห้ามปล่อยข่าวเท็จก็คือในสายตาของรัฐบาลนะข่าวเท็จก็คือตรงข้ามกับความคิดรัฐบาลห้ามบิดเบือนความเห็นประชาชนห้ามทำอะไรที่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อพูดง่ายๆก็คือพวก คุณพวกมึงห้ามมาต่อต้านกู เดี๋ยวกูจะควบคุมสื่อทั้งหมด ซึ่งตรงนี้มุมมองของคนทั่วโลกที่กำลังจับตาดูการปฏิบัติการของเกาหลีใต้ เรียกว่าตกใจกันอย่างมากว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกาหลีใต้จะกลับมาเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะย้อนหลังย้อนอดีตไปเนี่ยเหมือนเมื่อตอนเผด็จการทหารตอนนู้น ซึ่งกิจกรรมด้านอุตสาหกรรมต่างๆของเกาหลีใต้ที่ผูกพันโยงใยไปทั่วโลกเนี่ยเช่นสื่อบันเทิงทั้งหมด พวกเคปงเคป๊อปซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักของประเทศก็ต้องหยุดชะงักทั้งหมดหรือเปล่า ช่วงปลายปีเนี่ยพวกคอนส่งคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่เตรียมมาละครละครซีรีส์ที่ on อยู่จะต้องหยุดแบบหยุดเลยหรือยังไง เพราะว่าใครก็ตามที่ขัดขืนฝ่าฝืนกฎอัยการศึกก็จะต้องถูกจับกุมถูกคุมขัง แล้วเขาก็ตรวจค้นจับกุมทุกคนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหมายศาลแล้วภาพข่าวที่ออกมาเนี่ยมันมีรถถังออกมาวิ่งเต็มเมืองแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินเต็มท้องฟ้าน่านฟ้าของเกาหลี มีทหารออกมาเต็มไปหมด มีตำรวจออกมาเต็มไปหมด มาควบคุมน่ะรอบรัฐสภาเหมือนกับปิดรัฐสภาไม่ให้เข้าเลยก็ภาพออกมาแบบนี้คนทั่วโลกก็ฟันธงแล้วแม่งรัฐประหารเงียบแน่นอน ซึ่งมันไม่มีการออกมาพูดตรงๆหรอกว่าเอ้ยนี่กำลังรัฐประหารอยู่ใช่ไหมแต่เรื่องแบบนี้จะให้เกาหลีใต้เนี่ยอยู่เฉยๆนะไม่ได้ครับประชาชนเขาไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วก็เลยเรียกว่าจุดไหนที่ใกล้ๆรัฐสภาเนี่ยออกมากันเนี่ยเต็มกันไปหมดเลยหลักๆนี่ก็คือมาล้อมรัฐสภาซึ่งแน่นอนทหารตำรวจเนี่ยก็ต้องออกมาปิดกั้นจัดการกับประชาชนพวกนี้แต่เขายังค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่นะยังไม่กล้าทำอะไรรุนแรงอ่ะสงสัยไหมว่าทำไมประชาชนเนี่ยต้องไปล้อมรัฐสภานอกจากเป็นการส่งสัญญาณหรือว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ทำให้เขาต้องไปล้อมรัฐสภามันคือทันทีที่ประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึกฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ไม่อยู่เฉยเขาก็บอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้อันเนี้ยใช้อำนาจในทางที่ผิดอยู่ดีๆจะประกาศขึ้นมาได้ยังไงประกาศขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรสำคัญมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศแต่นี่มันยังไม่มีสัญญาณอะไรเลย มันยังไม่มีเกาหลีเหนือเนี่ยออกมาตึงกำลังชายแดนหรือว่ายิงป้มปั้มอะไรมาถึงจะได้มาประกาศแบบนี้ดังนั้นฝ่ายค้านก็เลยเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแบบฉุกเฉินคืออย่างนี้ครับกฎหมายตามรัฐธรรมนูญของเกาหลีเนี่ยประธานาธิบดีสามารถจะประกาศสถานการณ์ไอ้กฎอัยการศึกเนี่ยได้แต่ก็มีกฎหมายว่าห้ามจับกุม สมาชิกสภาก็คือสมาชิกสภานิติบัญญัตินี่แหละคือสสเนี่ยห้ามจับกุมแล้วสสเนี่ยก็สามารถที่จะมาประชุมประชุมกันได้แล้วก็โหวตได้นะถ้าโหวตเห็นด้วยหรือว่าจะโหวตคว่ำเนี่ยก็ต้องเอามติตรงนี้ออกมาปุ๊บแล้วประธานาธิบดีก็ต้องมาเรียกว่าทำตามของมติสภา แล้วถ้าเกิดมติของสภาเนี่ยมีการที่ว่ามันไม่ตรงกันประธานาธิบดีไม่ยอมปุ๊บจะต้องเข้าสู่ศาลอีกทีนึงซึ่งเนี่ยเขาเนี่ยมีดุลของเขาเนี่ยอย่างชัดเจนซึ่งคนเกาหลีเนี่ยอุตส่าห์สู้มาถึงจุดนี้แล้วเขาไม่ยอมหรอกเขาก็เลยมาประชุมกันแล้วก็มีการโหวตเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบต่อศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยก็คือทางฝ่ายค้านมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ไอ้ทางฝ่ายของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้โหวตให้เลยสักคนหนึ่งถึงจะมีทหารตำรวจเนี่ยมาล้อมรัฐสภาเพื่อจะไม่ให้เกิดการประชุมเนี่ยให้เกิดขึ้นใช่ไหมแต่โอ้เกาหลีนี่แม่งสุดติ่งเว้ยใช่ป่ะประกาศใช่ไหมสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศกฎอัยการศึกโอ้สสทางฝ่ายค้านเนี่ยก็สุดยอดเข้าทางประตูไม่ได้ใช่ไหมมีกระดงกระไดมีให้พร้อมมีกระไดเสร็จปุ๊บปีนกระไดปุ๊บเนี่ยระหว่างปีนกระไดยังมีหลายคนที่มันไลฟ์บอกว่าให้ดูเลยว่าเอ้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมปีนไปเสร็จปุ๊บบางคนเนี่ยแก่ๆปีนไปฮัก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 แต่ก็ต้องเข้าไปใช่ป่ะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บตรงนั้นนะก็มีประชาชนเนี่ยเรียกว่ามีกระไดหลายอันปีนเข้าไปแล้วก็ไปล้อมเอาไว้เลยนะกันตำรวจกันไว้ไม่ให้เข้ามาสู่มาห้ามสสได้แล้วก็เข้าไปซึ่งทั้งตำรวจทั้งทหารเนี่ยเขาก็ไม่ใช่แบบว่าเอาจริงเอาจังกับการทำหน้าที่ครั้งนี้เขารู้ว่ามันผิดปกติใช่ป่ะเขาก็เรียกว่ามากันพอเป็นพิธีถ้าเกิดเป็นประเทศแถวนี้นะมึงเอ้ยแม่งตุ้มตั้มตุ้มตั้มเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะแม่งไม่สนใจหรอกเอาใจเจ้านายอย่างเดียวระหว่างนั้นนะทั่วโลกเนี่ยก็อกสั่นขวัญแขวนแม่งเอ้ยจะเป็นยังไงวะประเทศเนี่ยประชาธิปไตยแล้วเกาหลีใต้เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยอันดับสามของเอเชียใช่ป่ะก็ต้องลุ้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมลุ้นกันไปด้วยแป๊บเดียวนะครับเขาเข้าไปในสภาได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคนโหวตปั๊บทันทีเลยนะครับก็เลยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วประธานาธิบดีเนี่ยก็ไม่ยอมนะเขาก็รอกันอยู่เฮ้ยประกาศสักทีว่าให้ยกเลิกกฎอัยการศึกเดี๋ยวนี้ประธานาธิบดีก็ยังดึงลังดึงลังอยู่ซึ่งระหว่างรอประธานาธิบดีเนี่ยทางสภาเนี่ยเขาก็ออกมาประกาศเลยนะว่าปรากฏประกาศคว่ำกฎอัยการศึกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะมีการโหวตเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันออกมาแบบไม่ถูกต้องมันมี keyword คำหนึ่งที่ทางสภาเนี่ยเขาพูดออกมาการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้มันเปรียบเสมือนการทำรัฐประหารในทางปฏิบัติได้เลยทุกคนไม่มีการที่จะมาโอเคเรื่องแบบนี้ตอนนี้กฎอัยการศึกถูกโหวตคว่ำไปแล้วแปลว่าทหารและตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเหมือนกับที่ทำอยู่ตอนนี้แล้วห้ามขัดขวางกีดกันทุกอย่างขอให้สลายตัวไปทันทีถ้าใครยังปะทะประชาชนต่อหรือว่าใช้อำนาจต่อถือว่าคนนั้นจะก่อการกบฏแล้วเพราะว่ารัฐธรรมนูญเกาหลีใต้มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ประธานาธิบดีสามารถประกาศกฎอัยการศึกเพื่อตอบโต้สงครามความขัดแย้งด้วยอาวุธหรือสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆของประเทศได้หมายความว่าประธานาธิบดีทำน่ะตรงเนี้ยก็เรียกว่ามันก็ไม่ถึงว่าผิดในทีเดียวเขาก็ชี้แจงออกมาแล้วไงบอกว่าประเทศเนี่ยแบบฉุกเฉินอยู่ในอำนาจที่เขาสามารถประกาศได้อย่างไรก็ตามในมาตรา สิบเอ็ด พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกหากรัฐสภาร้องขอให้ยกเลิกกฎอัยการศึกประธานาธิบดีจะต้องดำเนินการและประกาศโดยไม่ชักช้าย้ำโดยไม่ชักช้า ก็นี่แหละพอหลังจากมีประกาศตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ยไอ้ทหารกับตำรวจก็เอาไงเอาไงดีวะไอ้ทางนู้นก็บอกให้อัยการศึกไอ้ตรงนี้ก็บอกว่ายกเลิกแล้วเดี๋ยวจะต้องรอใครสั่งอีกทีนึงงงกันอยู่ครับแต่ระดับหัวหัวเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่สำเร็จนะการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยอันเนี้ยมันต้องรอเนี่ยประธานาธิบดีเนี่ยประกาศทีนึงก็บอกแล้วไงประธานาธิบดีเนี่ยแม่งยังงงเป็นไก่ตาแตกยังลึงลังอยู่ตายห่าแล้วชีวิตกูจะอยู่ยังไงวะประกาศกฎอัยการศึกไม่สำเร็จเนี่ยเรียกว่าระหว่างนั้นทั่วโลกรวมทั้งคนเกาหลีใต้นี่ด้วยนะกั้นหายใจกันอยู่เป็นชั่วโมงคือมันจะยกเลิกหรือว่ามันจะ advance ออกมาต่อสู้มาปราบประชาชนเอายังไงกันแน่วะเรียกว่าระหว่างนั้นน่ะก็รอกันอยู่เป็นประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็ก็มีคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็โหวตกันเองอีกทีนึงซึ่งเขาบวกลบคูณหารทั้งดีดลูกคิดแล้วเนี่ยคือเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะไปยกเลิกเถอะ <sighs> สุดท้ายประธานาธิบดีเขาก็ต้องออกมายกเลิกแต่ยังไม่วายนะตอนประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกเนี่ยยังพูดยังพูดแถมไปอีกหน่อยเออกูยกเลิกกฎอัยการศึกให้ก็ได้แต่ในสภาเนี่ยไอ้สสฝ่ายค้านเนี่ยมึงเลิกโหวตสวนนโยบายของกูสักทีนึงเพราะว่าบริหารประเทศไม่ได้งบประมาณตรงนั้นก็ไม่ผ่านตรงนี้ก็ไม่ผ่านมันติดขัดไปหมดชัดแล้วใช่ไหมเล่าไอ้ประเด็นที่บอกออกมาประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยไม่เกี่ยวกับไอ้คิมเลยใช่คิมจองอึนก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมเกาไอ้เกาหลีเหนือไม่เกี่ยวคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ก็ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับว่ามึงบริหารประเทศไม่ได้เนี่ยมันจะต้องจัดการตัวเองคำถามก็คือแล้วทำไมเรื่องที่เกิดกับเกาหลีเนี่ยแค่เวลาไม่กี่ชั่วโมงมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ทั่วโลกเนี่ยจับตามองขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีประเทศหลายประเทศที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็รุนแรงแม่งรัฐประหารสำเร็จกันด้วยตั้งเยอะแยะเขาก็ไม่ตื่นเต้นตกอกตกใจขนาดนี้ก็บอกแล้วไงประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่อันดับสามของเอเชียแล้วก็เรียกว่าอันดับท็อปสิบของโลกซึ่งความโยงใยของเครือข่ายธุรกิจของเกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่ใช่อยู่แค่ในประเทศหรือว่าไปอยู่ในบางประเทศแค่นิดหน่อยคือแม่งครอบคลุมไปเรียกว่าทั้งโลกไอ้เรื่องซีรีส์เกาหลีไอ้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของเขาใช่เปล่าเคป๊อปของเขาเนี่ยมันผูกพันกันไปหมดทั้งโลกเลยแล้วไหนจะวงการอิเล็กทรอนิกส์พวกซัมซุงพวกอะไรต่างๆนี่เออมันเกี่ยวข้องกันจริงๆหมายความว่าฝนตกที่เกาหลีมันจะหนาวถึงคนทั้งโลกเรียกว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีเป็นโดมิโนทั่วโลกแน่นอนแล้วที่สำคัญการประกาศกฎอัยการศึกหรือว่าการรัฐประหารมันไม่ใช่เรื่องปกติที่เกิดขึ้นในเกาหลีแต่ถ้าประเทศกาลาแลนด์เนี่ยไม่แน่เพราะว่าในเกาหลีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วซึ่งการเกิดประกาศกฎอัยการศึกที่ผ่านมาของเกาหลีเนี่ยมันไม่ได้สวยงามสักครั้งหนึ่งเรียกว่านองเลือดทุกครั้งอ่ะเดี๋ยวจะย้อนให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างจากการประกาศกฎอัยการศึกเรียกว่าตั้งแต่ก่อตั้งเกาหลีใต้มาเนี่ยในช่วงศตวรรษที่ยี่สิบมีการประกาศกฎอัยการศึกทั้งหมดไปเนี่ยสิบหกครั้งใช้กฎอัยการศึกแบบฉุกเฉินสิบสองครั้งซึ่งแต่ละครั้งที่มีการประกาศกฎอัยการศึกในเกาหลีใต้เนี่ยมันพีคทุกรอบอย่างครั้งแรกเลยเนี่ยปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบแปด ตอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนแรกที่เข้ามาปกครอง ก็คืออีซึงมัน ตอนนั้นประเทศเพิ่งตั้ง แล้วก็ยังมีปัญหาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ตอนนั้นมีคนไม่พอใจที่ประเทศเนี่ยแบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เยอะมาก แล้วตอนนั้นก็มีคนที่ฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะเริ่มลุกขึ้นมาก่อกบฏในประเทศ ก็เลยมีการประกาศกฎอัยการศึกครั้งที่หนึ่ง โดยครั้งนั้นมีสหรัฐอเมริกาหนุนหลังเต็มที่ ผ่านไปสี่ปีมีการเลือกตั้งในเกาหลีใต้ใหม่ พอมันครบวาระสี่ปีไง ปรากฏว่าอีซึงมันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเลือกตั้งปกติเนี่ยกูไม่ได้กลับมาใหม่แน่ๆ ก็ ก็ ก็อยากเป็นต่อไง ก็เลยหัวใสเดี๋ยวกูแก้กฎหมายเนี่ยให้เป็นต่อได้โดยไม่ต้องเลือกตั้งดีไหมวะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ดิฝั่งสมัชชาแห่งชาติเขาไม่เห็นด้วย <laughs> อีซึงมันก็อาศัยจังหวะงงงงงงมึนๆของสังคมตอนนั้นแหละ <laughs> ประกาศกฎอัยการศึกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง แล้วก็ทำการแก้รัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่น เรียกว่าเป็นประธานาธิบดีต่อไปยาวไปอีกสิบสองปี เจ๋งไหม เรียกว่าก็อยู่กันไปยาวๆเลยประชาชนเกาหลีใต้ตอนนั้นน่ะก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับมัน คงคล้ายๆแถวประเทศแถวนี้จริงๆนะ เขาก็จับได้ด้วยนะว่ามีการทุจริตตรงนั้นตรงนี้ ก็พยายามที่จะชี้แจงต่อสู้ในทุกๆทิศทางเท่าที่ทำได้ แต่มันก็คงจะใช้กฎหมายมึนๆยังไงเหรอ เหมือนแถวๆนี้ใช่ไหม รู้ว่าทุจริต ชั้นสิบสองชั้นสิบสี่รู้หมด เขาก็ดงเขาก็ดงรู้หมดใช่ป่ะ แต่ยังทำอะไรมันไม่ได้ตอนนั้น ซึ่งเขาก็ได้เลือกประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมานะ แต่ว่าอยู่ได้แค่สองปี เกาหลีใต้ก็บอกแล้ว อำนาจมันหอมหวาน ทหารเนี่ยโดยกองทัพ กองทัพของเกาหลีใต้ โดยนายพลพักจองฮีก็ทำรัฐประหารแน่นอน แล้วก็ส่งตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนถัดไป สงสัยเขาจะใช้คำว่าคสช.หรือเปล่า แล้วแน่นอนก็ต้องมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม แล้วตอนนั้นเกาหลีใต้ก็เข้าสู่ยุคเผด็จการทหารแบบยาวยาวๆไปเลย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สิบแปด ปีเต็มๆ ซึ่งในช่วงเวลาที่นายพลพักจองฮีดำรงตำแหน่ง ก็จะมีการประกาศกฎอัยการศึกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ละครั้งที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น รักษาอำนาจของตัวเองด้วย จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์อยู่ใน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า พลนายพลพักจองฮีถูกลอบสังหาร นี่ไงวิธีจัดการกับเผด็จการขั้นเด็ดขาด ปรากฏว่าก็มีประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาแทน แต่อยู่ได้นานมาก ปีเดียว <laughs> ก็โดนรัฐประหารอีกรอบนึง แล้วการรัฐประหารครั้งนี้เรียกว่าเป็นบาดแผลที่ใหญ่มากในวงการเกาหลีใต้ เพราะว่าวงการการเมืองของเกาหลีใต้นะเขาจะจดจำเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะได้เป็นอย่างดี แล้วเขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก เขาเรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าการสังหารหมู่กวางจู เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น เรียกว่าหลังจากที่เกาหลีใต้เนี่ยอยู่ในเผด็จการรัฐประหารเนี่ยของทหารเนี่ยมานานมาก เรียกว่าเพิ่งพ้นเนี่ยมาเป็นมีเสรีภาพอยู่แค่ปีเดียว มันจะมารัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นประชาชนที่หิวโหยเสรีภาพแล้วก็ประชาธิปไตยรู้สึกไม่โอเคกับการรัฐประหารครั้งนี้อย่างรุนแรงมากๆ ก็เลยออกมาชุมนุมกันมากมายในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนนำไปสู่การประกาศกฎอัยการศึกเพื่อมาปราบปรามประชาชนเหล่านี้ และครั้งนั้นนับว่าเป็นการประกาศกฎอัยการศึกครั้งสุดท้ายของเกาหลีตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาจนมาครั้งล่าสุดบ้าเอ้ย <laughs> ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ เรียกว่า สี่สิบสี่ ปี เรียกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยมีการสังหารหมู่ผู้ชุมนุมประชาชนเนี่ยเยอะมาก เรียกว่าไอ้การที่เขาจัดการสังหารหมู่คราวนั้นน่ะมันก็นำไปสู่การเรียกร้องอะไรต่างๆ ปฏิรูปเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีเนี่ยเรียกว่าเอากันอย่างจริงจังให้มันแบบสำเร็จเลยนะไม่มีการเกิดอย่างนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเขาออกกฎออกระเบียบมาเนี่ยทำให้ประชาธิปไตยของเกาหลีใต้เนี่ยสืบทอดมาเนี่ยแบบยาวนานมากๆจนกระทั่งดำเนินมาถึงเรื่องปัจจุบันนี้พิสูจน์ได้เลยว่าระบบของเกาหลีใต้เนี่ยระบบของเขาเนี่ยมันแข็งแรงมากๆใช่ไหมประธานาธิบดีจะทำอะไรบุ้มบั้มบุ้มบั้มตามใจตัวเองคนเดียวก็ไม่ได้ทหารจะออกมารัฐประหารบุ้มบั้มบุ้มบั้มอะไรตามใจตัวเองก็ไม่ได้มันมีขั้นตอนมันมีการให้รัฐสภาสามารถจะทำอะไรได้ออกมาโหวตขวางกฎอัยการศึกอะไรได้สุดยอดดังนั้นเรื่องราวในอดีตมันทำให้คนเกาหลีใต้นะเขาจดจำเขาจำได้ว่านักการเมืองพวกรัฐประหารและกับพวกทหารเนี่ยทำอะไรกับพวกเขาไว้เขาวางกฎวางระเบียบป้องกันเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วครั้งเนี้ยมันจะเกิดแบบนั้นขึ้นอีกเนี่ยเขาก็เลยไม่ยอมอันนี้มันคือเรื่องที่สำคัญมากแล้วเมื่อเรื่องราวเนี่ยมันย้อนกลับมาดูในประเทศไทยคุณผลิตคุณไอติมเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันถือถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะเอาเรื่องราวของเกาหลีเนี่ยมาพูดถึงโยงถึงเรื่องประเทศไทยแล้วมาดูว่าประเทศไทยเนี่ยการประกาศกฎอัยการศึกมันเป็นยังไงการประกาศกฎอัยการศึกของประเทศไทยเนี่ยมันประกาศได้ผบทบก็ประกาศได้แม่ทัพภาคก็ประกาศได้ในแต่ละท้องที่แต่พอพูดถึงผบทบประกาศเนี่ยมันก็จะควบรวมไปถึงการรัฐประหารเมื่อมีการรัฐประหารเนี่ยมันก็จะมีคำพูดว่าประเทศไทยได้ถูกการรัฐประหารแล้วก็จะมีเป็นคณะรัฐประหารเนี่ยก็เป็นรัฐาธิปัตย์ใช่ไหมพอเป็นรัฐาธิปัตย์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีการรับรองโดยศาลโดยอัตโนมัติตรงนี้แหละที่มันเป็นสิ่งที่ที่จะต้องแก้ไขซึ่งคุณธนาธรเนี่ยตอนที่ <laughs> เป็นอ่าดีเบตตอนที่เขาพรรคอนาคตใหม่เขาก็เคยพูดเรื่องนี้นะใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันกำลังเป็นจุดเริ่มต้นที่บอกว่ารัฐประหารเนี่ยมันทำไม่ได้ต้องมีการประชุมสภาทันทีเพื่อจะไม่ให้รัฐประหารเนี่ยมันเกิดขึ้นให้เขารู้ว่ารัฐาธิปัตย์สภานิติบัญญัติยังยังอยู่เหมือนกับเกาหลีแบบนี้ใช่ป่ะแต่ของเราเนี่ยมันล้ำไปกว่าเกาหลีก็คือมันจะต้องให้กฎอัยการศึกเนี่ยประกาศโดยผบทบ แต่ว่าที่จะต้องยกเลิกกฎอัยการศึกต้องมีการไปทูลเกล้ามีพระบรมราชโองการมาก่อนแล้วพอประกาศกฎอัยการศึกและทำรัฐประหารเนี่ย ศาลก็รับรองอีกเพราะฉะนั้นคุณไอติมก็เลยว่ามันจะต้องไปแก้ไขตรงจุดนี้ไปพอไปแก้ไขตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยประเทศเราเนี่ยก็ต้องจะได้เป็นแบบประเทศเกาหลีอีกทีนึงซึ่งมันไม่ใช่ไปง่ายๆแบบนั้นแค่จะเรื่องประชามติเนี่ยได้หรือไม่ได้สามครั้งสองครั้งเอ่อสองชั้นหรือหนึ่งชั้นหรือชั้นครึ่งไม่ยังไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยพรรคการเมืองเขาไม่ได้ดำรงอยู่เพื่อต่อสู้ในระบบประชาธิปไตยล้วนๆอย่างเดียวเขาจะมีไปอิงแอบกับทหารเรียกว่ายอมกันทุกอย่างซึ่งมันจะต้องปักธงทางความคิดแบบนี้อีกเยอะแล้วถ้าเกิดคุณไอติมจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงเรื่องเกี่ยวกับการรัฐประหารตรงนี้แม่งยังไม่แน่นะว่าทำไปทำมาเนี่ยแม่งมีไอ้ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปบอกว่าล้มล้างการปกครองศาลรัฐธรรมนูญเคาะป้งจบอีกครั้งหนึ่งการต่อสู้เรื่องราวแบบนี้มันไม่ใช่ได้มาง่ายๆเหมือนที่เกาหลีเขาเคยทำมาใช่ไหมซึ่งเขาเคยสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เขาถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นแต่ประเทศไทยมันไม่จำเป็นต้องสูญเสียแบบนั้นเพียงแต่ว่าทุกคนเนี่ยรู้หลักการแล้วก็จะทำให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นมีความมั่นคงทางระบอบประชาธิปไตยได้เหมือนกับเกาหลีได้หรือไม่ก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับแล้วมาถึงตรงนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอแล้วเรามาชมไลฟ์สดแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าประมาณ สามโมงเย็นนะครับเป็นต้นไปนะครับสลัดเน่า